สถานีได้ทำการหยุดการแพร่ภาพ เนื่องจากคำสั่งของรัฐบาล โปรดทราบ นี่ไม่ใช่การซ้อม
ถ้าไม่เป็นนะก็คงจะโทรหาแม่
เมื่อไม่นานมานี้นั้นได้มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลก ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่อาศัยร่วมกับมนุษย์และหลบซ่อนกันมาเป็นเวลา ศึกษาเรานั้นไม่ทราบว่ามันนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และมีที่มาที่ไปอย่างไร แต่ผลจากการศึกษาพบว่ามันเกิดขึ้นมาบนโลกของเรา โดยเรานั้นให้ชื่อมันแบบไม่เป็นทางการว่า Evil หรือ The Evil โดยประกาศนี้นั้นจะประกาศจนกว่าสถานการณ์จะสงบลง และประกาศนี้นั้นจะประกาศทุกช่องในสังกัดโทรทัศน์องค์การเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ข้อควรปฏิบัติ กักตัวภายในบ้าน อย่าออกมานอกบ้านหากไม่จำเป็น อย่าออกมาเดินเล่นตอนกลางคืน อย่างดการใช้โทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารต่างๆ หากไม่จำเป็น ด้วยความที่ The Evil นั้นลักษณะสรีระถึงจะคล้ายมนุษย์ แต่มันนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีผิวหนัง ตัวสีแดง และมีความดุร้ายเป็นอย่างมาก และกฎต่อไปนี้นั้นจะเป็นการปฏิบัติเมื่อคุณนั้นได้เผชิญหน้ากับ The Evil ว่าคุณนั้นควรทำอย่างไร ถึงคุณนั้นจะรอด อย่าเปิดประตูมั่วซั่วให้กับผู้อื่นในยามวิกาล เพราะมันอาจเป็น The Evil ที่มาหลอกลวงคุณ โดยรัฐบาลนั้นไม่อนุญาตให้ประชาชนสื่อสารหรือทำสิ่งใดๆก็ตามกับ The Evil เมื่อคุณนั้นเจอ Evil จากระยะไกล และตอนนั้นมันไม่เห็นคุณ ให้คุณทำการค่อยๆหนีออกมา หาก The Evil เจอคุณ ให้คุณนั้นทำการวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด คุณควรหนีไปสถานที่ไหนมากที่สุด The เออ The Evil นั้นมักจะหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีคนอยู่อาศัยเยอะ ที่ที่สองที่คุณควรหนี ให้หนีไปที่สถานีตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ สถานที่ที่ไม่ควรหลบซ่อน และไม่ควรไปหลบซ่อนอย่างยิ่ง อย่าหลบเข้าไปซ่อนภายในบ้านของคุณ เพราะบ้านของคุณนั้นไม่ปลอดภัย เพราะสุดท้ายแล้วนั้น The Evil จะสามารถพังประตูเข้ามาได้ ไม่ควรหนีไปในพื้นที่ที่มีคนอยู่น้อย หรืออยู่อาศัยน้อย โดยช่วงเวลานั้นทางรัฐบาลสามารถอนุญาตให้ประชาชนสามารถกำจัด The Evil ได้ด้วยตนเอง ซึ่งต้องเลือกไปทางเลือกสุดท้ายเท่านั้น ขอให้คุณพระศรีพระรัตนตรัยคุ้มครองคุณ ขอให้ประชาชนโชคดีปรีดา อ้าวมีอะไรอ่ะไอบอลเออกูไม่มีอะไรบ้างหรอกไอเชฟ อ้าวแล้วมีอะไรไอบอลอ่ะ คือพอดีกูแค่จะมาโทรหามึงคุยเล่นๆเฉยๆเฮ้ยแต่ช่วงนี้รัฐบาลเขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะถ้าไม่จำเป็นอ่ะ กูแค่เหงาไอ้เหี้ยคุยกับกูหน่อย เออก็ได้แล้ววันนี้มึงเป็นยังไงบ้างวะกูก็ไม่เป็นอะไรบ้างหรอกช่วงนี้มาบอกว่ามี the evil อี เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเสียงอะไรอี เฮ้ยแต่เมื่อกี้เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย เออเสียงอีอะอะไรอะไรเสียงอะไรเฮ้ยนี่มึงกดตีกูปะเนี่ยเออไม่นะ เสียงอะไรอะอะไรกูไม่ได้ยินอะไรอีเอ้ยอีเสียงนั่นอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงตัวตีนจริงปะเนี่ย เปล่ากูไม่ได้กดอีเอ้ยไอ้เหี้ยเสียงนั่นอีกแล้วเสียงไหนไม่ได้ยินหาอะไรเลยโอ๊ยพอแค่นี้ละอีเอ้ยมึงจะกวนตีนกูอีกเอ้ย เมื่อไม่นานมานี้นั้นได้มีคนทำการแจ้งขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเข้าไปถึงบ้านของผู้ขอความช่วยเหลือกลับพบเพียงแค่ศพร่างผู้เสียชีวิตพร้อมกับโทรศัพท์ สภาพของเขานั้นอยู่ในสภาพที่น่าสยดสยองมาก คาดว่าอาจโดน the Evil ฆ่าตาย สิบ เมษายน ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ณ เวลานี้นั้นเรายังไม่แน่ชัดว่า The Evil นั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และผลจากการวิจัยล่าสุดเราพบว่าพวกมันนั้นสามารถเลียนแบบการพูดของมนุษย์ได้ และต่อมาหากมันนั้นกินมนุษย์เยอะเกินไปจะทำให้มันนั้นเริ่มคล้ายมนุษย์มากขึ้น เริ่มมีผิวหนัง เริ่มมีผมมากขึ้น แล้วเรานั้นก็สามารถจับ The Evil ไว้ได้ในธรรมชาติแบบตัวเป็นๆ ซึ่งเรานั้นก็ขังมันเอาไว้ภายในห้อง ห้องเพื่อทำการตรวจสอบมันอีกที โดยในเวลาต่อมานั้นเราก็ได้ทำการสังเกตพฤติกรรม เราได้ทำการปล่อยสัตว์เข้าไป แต่มันไม่สนใจ บันทึกนี้ขอจบเพียงแค่นี้
ฟ้ามืดสวรรค์มัวนึกเกรงน่ากลัวอกรัวใจสั่น ดังตะวัน